พบกับผม Ae Karankorn อีกคลิปหนึ่งนะฮะ วันนี้ผมมา ที่ร้านช่างโลมนะฮะอู่ช่างโลมโรงกลึงนะฮะ อีกคลิปหนึ่งฮะพอดีถึงกำหนดวัน ลูกค้ามารับของนะครับ ที่สั่งของไว้2ชุดใหญ่นะครับ ก็มี ขลุบถาดนะฮะ2ชุด ขลุบถาดกว้าง2เมตร2ชุดนะฮะแล้วก็ มี หัวหมูชักร่อง2ตัวเขาควาย ใส่สยาม2ตัวแล้วก็ตีนเป็ดอีก2ตัวนะครับ เขาควายระยะรูสลักของสยามมันจะแคบนะฮะเป็นแบบนี้ลักษณะนี้นะครับ แคบ ระยะอยู่ประมาณ10เซน11เซนนะครับ แล้วก็ตีนเป็ดเป็นแบบปรับได้ฮะแบบนี้ฮะ เดี๋ยวราคาผมจะแปะไว้ใต้ล่างคลิปนะครับ ว่าราคาเท่าไหร่อันนี้ลูกค้าจ่ายตังค์เสร็จเรียบร้อยแล้วครับตั้งแต่วันที่ มาสั่งของนะครับมาสั่งของคลิปก่อนหน้า ประมาณ2อาทิตย์ที่แล้ว ประมาณอาทิตย์ที่แล้วครับ ผมได้มารีวิวไปรอบหนึ่งละ ชุดนี้จะไปอยู่ที่เพชรบูรณ์นะครับ อำเภอเมืองจังหวัดเพชรบูรณ์ฮะ ของพี่นัทนะครับพี่นัท ก็ขอบคุณมากเลยฮะ ก็ดูจากช่อง YouTube ของ Ae Karankorn ครับก็เลยสนใจมาสั่งถึงที่มารับถึงที่ครับ ก็เดี๋ยวตอนนี้เดี๋ยวรอยกขึ้นรถนะครับ รอยกขึ้นรถเดี๋ยวรอพี่เขาไปกินข้าวอยู่ร้านตรงข้ามนะฮะ สั่งไว้2ชุด2ชุดใหญ่เลยครับ ก็พิกัดร้านนะฮะ จะอยู่เนี่ยตรงข้ามกับโรงเรียนเก้าเลี้ยววิทยานะฮะอำเภอเก้าเลี้ยวจังหวัดนครสวรรค์นะครับ มีที่ตั้งชัดเจนนะฮะเนี่ยโรงเรียนเก้าเลี้ยวจะเห็นชัดเจนเลย จุดสังเกตก็จะมีร้านอยู่ตรงข้ามกับร้าน ตรงข้ามกับร้านข้าวนะฮะตรงเนี้ย หรือไม่ก็ที่ทำการผู้ใหญ่บ้านหมู่6นะครับ ถ้าใคร สนใจหรือสั่งของมาที่ผมบอกว่าสั่งของแล้วไม่มีเก็บปลายทางว่าที่ขนส่งเขาไม่มีเก็บปลายทางให้นะครับ ก็ไม่ต้องเป็นห่วงครับมีที่ตั้งชัดเจนฮะลักษณะ อยู่ตรงนี้แหละฮะ อำเภอเก้าเลี้ยวจังหวัดนครสวรรค์นะฮะ ที่ผมให้โอนก่อนบางท่านก็ สั่งของแล้ว ไม่ไว้ใจโอเคครับผมก็เข้าใจเป็นผมสั่งของออนไลน์ผมก็ให้โอนก่อนผมก็ยังระแวงเหมือนกันละครับ ก็เป็นการซื้อใจกันอย่างหนึ่งฮะแต่ทุกครั้งไม่ที่ส่งไม่มีปัญหานะฮะลูกค้าสั่งมาปุ๊บผมจะบอกเลยว่า ส่งของได้วันไหนนะครับผมถึงจะให้โอนมาให้ผมนะครับส่งของให้วันไหนภายในวันไหน ของถึงไม่เกิน3วันก็ถึงนะครับ ถ้าสั่งจริงๆเพราะว่าผมก็ต้องดูช่างด้วยว่าเขาทำทันหรือไม่ทันนะครับเพราะว่าถ้าผมรับไปแล้วผมกำหนดวันที่จะส่งให้ไม่ได้ผมก็ยังไม่รับนะครับ แต่ตอนนี้ยังสั่งเข้ามาได้เรื่อยๆครับที่ชักร่องก็จะเป็นลักษณะนี้ครับ บานๆลึกๆเลยครับ ส่วนราคาผมจะแปะไว้ใต้ล่างคลิปนะฮะราคากับเบอร์โทรวิธีการสั่งซื้อวิธีการติดต่อนะครับ อีกเรื่องหนึ่งนะฮะเดี๋ยวผมจะบอกว่าถ้าสั่งของนะครับส่งของแล้วเนี่ยผมจะมีหมายเลขให้ติดตามพัสดุนะครับก็ส่วนใหญ่ก็ได้รับของภายใน 1-3 วัน หลังจากที่ผมส่งของแล้วก็ส่งเลขพัสดุให้นะครับ ก็ติดตามได้ครับผมส่ง JNT ครับ เดี๋ยวตอนนี้เดี๋ยวรอยกของขึ้นรถครับ จบไปอีก2ชุดใหญ่ครับ ตีนเป็ดใช้ยันลูกบวชเลยฮะเนี่ย สวยๆเลย ตีนเป็ดแบบพอปรับได้นะฮะ หัวหมูขึ้น เบาะขึ้น
ชอบขึ้นแล้วก็จะไปเที่ยวเพชรบูรณ์บ้างไปไงนะ
<laughs>
เที่ยวเพชรบูรณ์นี่เที่ยวเพชรบูรณ์
เนี่ยไปทอดเย็นเนี่ยลองได้อร่อย
โอเคครับ
นี่อะไรนะ ต้มซุป
ต้ม
<laughs> ครับก็เดี๋ยวไปขึ้นล้อเหล็กที่บ้านผมนะฮะ ตอนนี้ล้อเหล็กเตรียมไว้ที่บ้านแล้ว
ไปถ่ายคลิปที่ บ้านเราอยากมี
เนี่ยเราจะมัดเรื่อง
ไม่ให้มันมาหน้า
ไอ้โดนนี่เท่าไหร่ครับ พอเลย พอยักษ์ว่า
มองพยายามมองซ้ายมืออนามัยอ่ะอนามัยอยู่ซ้ายมือนะท้ายมืออยู่ขวามือแค่นั้นเอง อนามัยอะไร สังเริง พอถึงอนามัยปุ๊บไปเลี้ยวขวาเลย ยังไม่ได้ ทีแรกอ่ะลูกค้าบอกว่า อยากได้โครงกล่องไปทำเองไงผมก็เลยให้ดูทำแบบ โอเคครับเพื่อนๆจบไปอีก2ชิ้นใหญ่ครับ โอ้ยเกือบไป เกือบโดนข้างบนเลยครับ ไปแล้วฮะเพชรบูรณ์ครับ2ชิ้นใหญ่2ชุดใหญ่ ครับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ฮะเพื่อนๆ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมครับ Ae Karankorn ทักแอนฟาร์มนะฮะ สวัสดีครับ